เพิ่งจะมีที่ McDonald's นะครับที่ไทยเท่านั้นเลยนะ ถ้าเราเขาเห็นว่ามันมีที่ไทยครับ เขาจะตกใจนะอันนี้คือแฮทบอกเลยว่าฝรั่งตกใจแน่นอนครับ คนอเมริกาเขาต้องร้องไห้แล้วแหละ เขาไม่มีแบบนี้ที่อเมริกา โอ้โห เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้ครับทุกคนเราจะเอาฝรั่งมาดูกันว่า McDonald's นะครับของเมืองไทยมันจะอร่อยแค่ไหน คือวันนี้ครับก็จะเปรียบเทียบระหว่าง McDonald's ของอเมริกากับ McDonald's ของเมืองไทยดูกันว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับมาลุ้นกันครับดูว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ คือบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยครับทุกคนแฮทก็สั่งแบบว่าเมนูที่เขาจะมีที่ไทยเท่านั้น แล้วเมนูที่เมนูพวกนี้นะแฮทบอกเลยว่าเขาไม่มีที่อเมริกาด้วยนะครับ ทุกคนก็มันจะเป็นอะไรที่มันพิเศษนะสำหรับคนต่างชาติที่จะมาที่นี่ ตอนนี้ครับทุกคนแฮทก็รู้สึกว่าสิ่งแรกๆที่เราต้องกินครับลองกินดูนะครับก็จะเป็นเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับทุกคนคือแฮทก็เคยเคยได้ยินหลายคนบอกว่า McDonald's ที่ไทยมันอร่อยกว่าแฮทเองก็เคยทำคลิปวิดีโอตอนอยู่อเมริกานะครับ แต่แฮทขอถ่ายใหม่นะทำใหม่เลยนะครับ มาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันจะอร่อยกว่าจริงหรือเปล่าครับทุกคน มาเลยครับ อืม ดูนะครับ โอ้โห <laughs> มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับทุกคน มาลองนะครับ ลองกินนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับฮะอืม ทุกคนถ้าพูดตรงๆเลยนะ มันก็จะเป็นเบอร์เกอร์ครับ เหมือนเหมือนอเมริกาเลยครับอ่ะพูดตามตรงเลยครับ รสชาติก็คล้ายๆกันนะครับ อืม เบอร์เกอร์ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน มันก็เป็นเนื้อ มีขนมปังแล้วก็มีชีสด้วยครับนั่นเอง อืม เปรียบเทียบครับ ตรงกันนะครับ รสชาติคล้ายๆกันนะครับ โอเคครับทุกคน เมนูถัดไปมันจะเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งจะมีที่ McDonald's นะครับ เราบอกเลยว่าเขาจะมีที่ไทยเท่านั้นเลยนะ ที่อเมริกาคือเขายังไม่มีเลยนะครับ มันจะเป็น The Signature นะครับ Collection by McDonald's นะครับผมก็ถ้าพูดง่ายๆใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอ่าเบอร์เกอร์นะครับ ที่เขาจะทำกับเนื้อแองกัสนะครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ เบอร์เกอร์ตัวนี้นะครับ มันดูแบบน่ากินมากเลยครับทุกคนดูสิครับ โอ้โห ต้องรีบกินแล้วแหละ อืม Oh my god อันนี้คือรสชาติแบบ the best เลยอ่ะ มันสุดยอดจริงๆครับทุกคน เห็นไหมเคยกินเบอร์เกอร์จากแม็กที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะ เมนูใหม่ครับทุกคนแนะนำให้กินกันนะครับทุกคน อืม very good นะครับ very good เลย ต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อเมริกาไม่มีนะครับ ที่อเมริกาเขาจะมีแค่เบอร์เกอร์นะครับ แค่นี้เองอ่ะ อืม จริงนะนี่คือเรื่องจริงนะแฮทขอปนนะครับ เออ จริง อันนี้ครับทุกคนมันจะเป็น cheese stick นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีชีสอยู่ในนี้นะครับ แต่แฮทไม่รู้ว่าเขาจะเสียบเข้าไปยังไง เดี๋ยวแฮทก็จะลองกินดูกันว่ามันจะคุ้มไหม ถ้าจะซื้อกินเองครับ มาเลยครับอ๋อ <laughs> มันก็อร่อยนะจริงๆครับทุกคน โอ้ย คนอเมริกาเขาต้องร้องไห้แล้วแหละเขาไม่มีแบบนี้ที่อเมริกาโอ้โหน่าสงสารเนาะคนอเมริกาคนที่แบบว่าผลิตแมคโดนัลด์ใช่ไหมเป็นคนอเมริกาครับแต่บอกเลยว่าแมคโดนัลด์ที่ไทยมันอร่อยกว่างงไหมงงครับชีสเต็กครับผ่านครับทุกคนอร่อยมากครับให้คะแนนสักน่าจะประมาณเจ็ดแล้วละกันครับถ้าเกิดว่ากินร้อนๆให้แปดครับเมนูถัดไปนะครับทุกคนนี่คือแบบแฮทพูดตรงๆกับคนผู้ชมเลยว่าตอนที่แฮทเห็นว่าแม็คเขามีเมนูตัวนี้แฮทตกใจมากครับทุกคนคือแบบว่าผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีแบบนี้มาก่อนเลยนะครับมันก็จะเป็นพายครับแต่ไม่ใช่พายปกติครับทุกคนอันนี้มันจะเป็นพายโอรีโอนะครับทุกคนก็รู้จักกับโอรีโอปะที่มันจะเป็นแบบว่าคุกกี้อะเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับซึ่งเราจะมาลองกินดูรีวิวกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ แฮทบอกอีกอย่างหนึ่งครับที่อเมริกาเขาไม่มีพวกพายนะครับทุกคนอ่ะมาครับมาลองกินรีวิวอันตัวนี้นะครับ อืม โหมันอร่อยดูในข้างในครับทุกคนดูในข้างในเลยครับตอนนี้เหมือนก็เป็นโอรีโอเหมือนกันโอรีโอครับทุกคนว้าวอร่อยมากอืม โห แฮทขอไม่ไทยต่อเดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อนครับทุกคน <laughs> รอเล่นนะครับเดี๋ยวเมนูถัดไปนะครับผมเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงอ่ะมาครับมากินอีกเมนูหนึ่งที่ฝรั่งนะถ้าเราเขาเห็นว่ามันมีที่ไทยครับเขาจะตกใจนะไปนี่คือแฮทบอกเลยว่าฝรั่งตกใจแน่นอนครับ กับข้าวจริงๆครับทุกคนคือแบบที่อเมริกาเขาไม่ได้ขายข้าวที่ McDonald's นะครับคือมันไม่มีครับก็เดี๋ยวยังไงครับเปิดนะครับแล้วก็ลองชิมดูนะครับอันนี้แฮทไม่เคยกินมาก่อนนะหมายความว่าไม่เคยกินจากแม็กมาก่อนเคยสั่งตามร้านตามสั่งมาก่อนนะดีเนาะดีเนาะมาเลยครับ คำแรกนะครับ อืมอร่อยครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมีความเผ็ดของมันด้วยครับคำแรกไม่เป็นไรคำที่สอง <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อืม อืมอร่อยครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงที่อเมริกาเขาไม่มีแบบเมนูหลายอย่างให้เราเลือกครับเขาก็จะมีแค่เบอร์เกอร์กับไอติมครับแล้วก็โค้กแค่นี้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องอาหารยกให้คนไทย รู้เปล่าอ่ะโค้กที่ไทยมันอร่อยกว่าที่อเมริกาอีกนะที่อเมริกาเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลแท้แต่ที่ไทยเขาจะใช้น้ำตาลแท้นะครับมาเลยครับต่อไปนะครับผมมันจะเป็นเมนูนะครับผมที่แฮทก็แบบอยากลองเหมือนกันนะครับไก่เกาหลีนะครับจากแมคโดนัลด์นะครับผมซึ่งแมคโดนัลด์ก็จะเป็นร้านอาหารของอเมริกาที่มาทำไก่เกาหลีครับก็อยากจะอยากจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนนี่เองนะครับผมงงไหมแฮทก็แบบกินไก่เกาหลีจากร้านอาหารอเมริกาที่ไทยครับทุกคนก็ นั่นแหละครับ งงเหมือนกันครับ มารีวิวกันสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อืมก็อร่อยนะ มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ถ้าพูดถึงเรื่องไก่นะ แต่ว่ามันมันจะต้องอร่อยกว่าของอเมริกา เพราะอะไร เพราะว่าอเมริกาเขาไม่มีไก่เกาหลีนะครับ ที่ McDonald's นะครับผม สงสารคนอเมริกันจังเลยอ่ะ เมนูของเขามันน้อยมากเลยครับ ทุกคนมีแค่เบอร์เกอร์ โอ้กับเฟรนช์ฟรายด้วย แค่นั้น <laughs> ทุกคนเมนูถัดไปที่เราจะลองกินตอนนี้นะครับ มันจะเป็นเฟรนช์ฟรายแต่ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายแบบปกติ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองลุยดูกันว่าเมนูนี้คืออะไรนะครับผมของเฟรนช์ฟรายเลยนะครับผมเราจะกินเฟรนช์ฟรายชีสนั่นเองนะครับ มันหอมมาก โอ้ มันหอมมาก โอ้โห มันน่ากินจริงๆครับ ทุกคนดูสิครับดูสิครับ มาเลยครับ อืม อืม รสชาติคือแบบชีสแบบรวมๆเลยอ่ะ ทุกคนรีบสั่งเหอะ อร่อยอ่ะ ชีสเฟรนช์ฟรายนะครับ เอ้ยเฟรนช์ฟรายชีสจากแม็กคืออร่อยจริงๆครับทุกคน ถ้าเรายังไม่ได้ลองกิน ลองกินเลย ตอนนี้ครับทุกคนเราจะมีเฟรนช์ฟรายปกตินะ ลองกินดูนะครับ ก็ เออ ก็มันอร่อยแบบอร่อยปกติครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นไอติมนะครับ ไอติมใส่โอรีโออันนี้ครับ มันไม่เป็นไอติมแล้วนะ ถ้าพูดจริงๆนะ มันก็จะเป็นซุปแล้วอ่ะ เพราะว่าไอติมก็ละลายแล้วครับทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ มาลองสักหน่อยนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงครับ อืม อร่อยครับทุกคนก็ไอติมของ McDonald's ก็อร่อยกันอยู่แล้ว มันอร่อยอยู่แล้ว ใครๆก็รู้ อืมแฮทบอกเลยว่ารสชาติมันจะเหมือนกันนะนะ ไม่ว่าคุณอยู่อเมริกาหรือว่าคุณอยู่ที่ไทย รสชาติของไอติมเหมือนกันเลยนะ จริงๆ อืม อืม มาครับทุกคนคือตะกี้เรารีวิวหลายเมนูครับ ซึ่งหลายอันเขาไม่มีที่อเมริกานะนี่คือแบบจำไว้เลยนะ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่รู้เลยเอาจริงนะ <laughs> แฮทก็แค่รู้ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เรามาที่ไทยแลนด์นะครับ ที่ McDonald's นะครับเขาจะมีเมนูไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ซึ่งแฮทบอกเลยว่ามันจะอร่อยกว่า มันจะดีกว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนแล้ว McDonald's ครับขอขอสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมเงินไม่มีแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊าย